มันสิมาเปิดประตูเด่น เตียงมันก็มากวน ได้ยินเสียงเขาเว้า เมื่อคืนนี่สองสิงห์น่ะหลุดมา โอ้ย มิดซีรีเลย แมวมันเป็นสายเลือดกลุ่มชาติพันธุ์ของสิงโตตัว แมว ต้นตระกูลมันเลยนะ ต้นตระกูลของแมวนะ สิงโต จังว่ามันเป็นนักล่า มื้ออื่นบ่แม่ใหญ่ตึงจัดหนักจัดเต็ม <laughs> ครบรอบ 1 ปี มารดาผู้มีคุณอันอเนกอนันต์ได้จากไป มันลืมเบิดแล้วล่ะลูกเนาะ ลูกหลานมันลืมเบิดแล้วล่ะ บ่ได้คิดว่าเรือนนอนอยู่นี่ ถ้าบ่มีแม่ใหญ่มากูบ่ได้นอนอยู่นี่นะ นาม่วนเฮ็ดข้าวกินม่วน ปลูกผักพายพอได้เงินอยู่คุมื้อ ถ้าบ่มีแม่ใหญ่มา กูบ่ได้นาม่วนมาเฮ็ดกินนะ เนาะ แม่นตั่วมีผู้ใดได้ซื้อเพิ่มจักเทื่อเนาะ คนบางอันนี้ก็ขาย พอได้ขายกินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไป มันเว้ากันมามีแต่ผู้เก่งๆ หั้นนะ ลูกหลานบ้านเรา บ่ค่อยมีผู้ใดได้ซื้อมูลซื้อมังเพิ่มขึ้นดอก มีแต่กินมูลพ่อมูลแม่อยู่นี่ล่ะ เว้ากันมามันเก่งกว่าพ่อกว่าแม่นะ บอกบ่ฟัง ใช้บ่ได้ มันก็เบิดเท่านั้นแหล้ว คนสิเอาอิหยังมามีความดีเนาะ ถ้าบอกบ่ฟังใช้บ่ได้ ต้องมีความเกรงขาม เกรงต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ความเว้าความจา มันเบิดไปแล้วคุมื้อ จากลูกจากหลานมันเบิดมวลหมู่นี้ไปนะ มันก็เลยบ่มีความสำคัญนะ บ่ให้ความสำคัญกับผู้หลักผู้ใหญ่ บ่แม่นทำบุญหาพ่อหาแม่แล้วก็สิคิดว่าเจ้าของแต่สิได้บุญเดะ มันตอบแทนเพิ่นบ่เบิดเดะ <laughs> ยากเติบอยู่แล้ว คนแฮ่งไกลวัดไกลวา ไกลศีลไกลธรรมไปเรื่อย พี่น้องลูกหลานยังมีครูมีอาจารย์ หลวงพ่อหลวงตา คอยบังคับคอยชักชวนเข้าวัด มันก็ยังบ่เอาใจใส่ มันก็บ่ได้นะ บ่แม่นเราได้ประโยชน์นำเอิ้นเข้าวัดเดะ ประโยชน์สิได้กับเขาเองนั่นนะ บ่ได้กับเราเดะ คือกันกับครูฝึกว่ายน้ำจั่งซี้ล่ะ เขาบังคับ เขาประคองพยุงเราตอนฝึกว่ายน้ำ บ่แม่นเขาได้ประโยชน์นำเราเดะ พู้น เหมือนเราไปตกน้ำอยู่กลางทะเลเรือแตกอับปางพู้น เราสิรู้จักประโยชน์ของมัน ถ้าผู้ใดมีความตั้งใจฝึกฝนนะ ถ้าผู้ใดเลาะๆแหละๆก็บ่ได้หยังติล่ะบาด ไปคิดเห็น เห็นบ่บางคน ยามพ่อแม่ส่งร่ำเรียน บ่เอาใจใส่ มันวัยเกินเรียนแล้วไปหาทำงานบาด ไปคิดย้อนหลัง โอ้ย เสียดาย เอากลับคืนมาบ่ได้แล้ว มันสิเอากลับคืนมาได้ ผ่านแล้วผ่านเลย คือน้ำไหลลงทะเลแล้ว มิดจ้อยเนาะบาด คันนะ ครูบาอาจารย์เพิ่นเบิ่งเรา เพิ่นบ่ได้ เพิ่นใช้ เพิ่นเบิ่งเรา เพิ่นบ่ได้ผ่านไปซื่อๆ เพิ่นเบิ่งอุปนิสัย เบิ่งความจริงใจ เบิ่งความตั้งใจ เบิ่งความเคารพ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นจดไว้อยู่หั้น เพิ่นบ่ได้เบิ่งถิ่มไปคือเราเว้านัวหัวม่วน สวนเสฮากับหมู่พวกเดะ นี่คือผู้ใหญ่เพิ่นมอง เพิ่นเบิ่งนะ ผู้สิเอาได้ ผู้สิสอนได้ เพิ่นก็เบิ่งอยู่หั้น ให้เฮ็ดเรื่องง่ายๆจั่งซี้ล่ะ บ่ได้เฮ็ดเรื่องยากเดะ เพิ่นให้เฮ็ดเรื่องง่ายๆ ก็ยังเฮ็ดบ่ค่อยได้กัน ต้องย้ำแต่อยู่หม้องเก่า จักสิเอาอิหยัง คือพ่อแม่เราสอนลูกสอนหลานนี่แหล้ว มื้อนี้สิได้ อีตึงนี้มาย่างภันเตซั่นมื้ออื่นนี่ <laughs> พิจารณาเบิ่ง คืออาแปะกับอาโกเพิ่นเป็นคนแผ่นจีนแผ่นดินใหญ่ พู้นแหล้ว อยู่โพ้ทะเลพู้นเด้ มานำเรือสำเภา สาดหมอน สาดผืนหมอน หมอนใบสาดผืน มาค้ากำปั้นอยู่เมืองไทย มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กินประหยัดเนาะ เขากินประหยัด ต้มกระดูกหมูนี่ ต้มแล้วนี่ เอากระดูกหมูไปตากไว้เทิงหลังคานะ เอามาต้มใหม่อีก ใส่ข้าว ความประหยัดของเขา ขยันบาด หนักเอาเบาสู้ เลาะซื้อของเก่า พายเรือนำคลอง แถวแม่น้ำเจ้าพระยา คลองแสนแสบ คลองบางกอกน้อย แถวนั้น ซื้อของเก่า ทั้งอาแปะอาโกก็จนร่ำรวย มีเงินมีทองเป็นเถ้าแก่ เปิดร้านขายของ จากขายของ จากรับหาของเก่าขายก็มารับซื้อของเก่า จากรับซื้อของเก่าก็พัฒนามาเป็นขายพวกอะไหล่เครื่องยนต์ ไปเหมารถที่ต้องคดีแล้ว รถชน รถอุบัติเหตุ เขาปล่อยทิ้ง เขาเปิดให้คนไปเหมาไปซื้อมาชำแหละ เป็นอะไหล่ขาย ร่ำรวยกัน อาโกนั่นมันสิมั่งมีศรีสุข ธุรกิจรุ่งเรืองขึ้นกว่าอาแปะหั้นนะ เฮ็ดจั่งใด หมออาแปะนี่มันต้องทรงสุดๆ นั่นนะ สิไปก็บ่ไป สิจมก็บ่จมนั่นนะ ค้าขายทรงแหน่สุดแหน่ เพิ่นอาโกนี่เพิ่น ห่วย เฮ็ดจับอันใดขึ้นก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อย คิดแนวมัน อาแปะนี่ คือเป็นนำอาโกมันเลี้ยงพระอยู่เรื่อยบ่ หมออาโกเนี่ยเป็นคนใฝ่ทั้งธรรมะธัมโมแน่ นิมนต์พระไปทำบุญอยู่เรื่อย ปีละเทื่อสองเทื่อนั่นนะ เอาเลยเว้ยบาดนะ เฮาก็สิเลี้ยงพระคือกันนะเว้ยนะ เห็นอาโกเจริญรุ่งเรืองเด้ สิเลี้ยงพระจักหน่อยก่อนนะ <laughs> ทำบุญเลี้ยงพระ มันมีบทคาถาหลังยะถาสัพพีอยู่บทหนึ่งนะ เขาสิขึ้นว่า คือจำบ่ได้ครับ จำคาถานี่บ่ได้ซ้ำ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมสัมมา สัพพธัมมานุภาเวนะ มันก็สิมาลงท้าย อายุวัตโก สิริวัตโก ธนวัตโก ยสวัสโก นะ บัดไปบ้านอาแปะบาดนี้ สิขึ้นอายุวัตโก สิริวัตโก บ่ได้แล้ว อาแปะว่าบ่ได้ บ่ได้เด้อว่าซั่น หลวงพ่อว่าซั่น นี่มันบ้านอาแปะเด้อว่าซั่น สิไปอายุวัตโก สิริวัตโก บ่ได้เด้อว่าซั่น นี่มันบ้านอาแปะเด้อว่าซั่น <laughs> พระก็เลยเปลี่ยนใหม่ซะนะ อายุวัฒแปะ สิริวัฒแปะ <laughs> ให้มันถืกใจเจ้าภาพนะ เนี่ยสำคัญในเรื่องของว่าบ่ฮู้นะ บ่ฮู้จัก คิดว่าแต่ให้พรอาโกโดยตรงจั่งร่ำจั่งรวย ถ้ามาบ้านเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นอายุวัฒแปะนั่นนะ หลายแต่ได้คนทำบุญบ่ฮู้บุญ คนปฏิบัติธรรมบ่ฮู้ธรรม บ่จักสิเอาไปใช้อิหยังหั้นนะ ฟังธรรมะแล้วออกไปก็นิสัยเดิมๆ บ่สำรวมระมัดระวังกายวาจาใจเจ้าของไว้นะ พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงเตือนเฮาอย่าประมาทเด้อ นี่ วินัย มรดก เพิ่นทิ้งไว้ให้ครั้งสุดท้ายก่อนสิบ่ตัดอิหยังอีกเลย อย่าเลย ใช้คำว่าอย่า อย่าประมาทเลย อย่าประมาท อย่าประมาทหม่องใด อย่าประมาททั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งใจ บ่ไปทำชั่วนะ มันก็ไปเข้ากับหลักโอวาทปาติโมกข์ เห็นบ่ สัพพปาปัสสะอาการนัง การบ่ทำบาปทั้งปวงนะ ตัวบ่ทำบาปทั้งปวงนี่มันก็ศีลเกิดขึ้นได้เด้ <laughs> บ่ต้องได้ไปไล่ศีลข้อนั้นข้อนี้ ศีลมันเกิดขึ้นแล้ว คนบ่ทำบาปทั้งปวง เฮาเห็นอยู่แต่ว่ามีแต่คนเข้าวัดเด้ โดยเฉพาะบ้านเฮาเมืองเฮา หมู่บ้านเฮาก็ดี หมู่บ้านอื่นใกล้เคียงละแวกถิ่นอีสานบ้านเฮานี่ก็ดี เฮ็ดบุญขึ้นมา เฮือนใดสิบ่มนต์พระไปสวด เฮือนใดสิบ่พระเป็นแบบ มีผู้ใดเฮ็ดนำพระสอนแหน่บาด เซากินบ่ การพนันเซาเล่นบ่ ฆ่าสัตว์เซาฆ่าบ่ บ่มีเลย มันยังเฮ็ดคักกว่าเก่า <laughs> นะ งานวัดงานวา ละเว้นจากเครื่องเหล่านี้บ่ เรื่องเหล่านี้บ่ บ่มีนะ แฮ่งเอาเหล้าไปขายในวัดก็ปานนั้น แฮ่งเอาเหล้าไปกินทะเลาะมีเรื่องมีราวกันก็ปานนั้น เอาหมอลำไปเต้น แต่งตัวยั่วยวนสองแง่สองง่าม ใช้คำเว้าสองแง่สองง่าม ลามกจกกระเปด ในสถานที่ที่เฮาเอิ้นวัดนั่นเด้ แดนมงคลนั่นเด้ โอ้ย ธรรมคำสอน ศีลธรรมคำสอนของพุทธศาสนา บ่สามารถสิเผยแผ่เจือจางเข้าไปในครอบครัวครัวเรือนของประชาชนฆราวาสได้ แถมอิทธิพลความอยากละโมบโลภหลงในกามคุณของฆราวาสญาติโยม แผ่เข้ามาควบคุมวัดอีกต่างหาก <laughs> บาดนี้ พระไปจ้างหมอลำ โอ้ย ถ่ายรูปกับหมอลำ พระเอาเงินไปแจกเป็นรางวัลให้หมอลำ ถ่ายรูปลงเฟซ ไลฟ์สดกันก็ปานนั้น น่าละอายนะ ถ้าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่เพิ่นสิว่าจั่งใดกับพวกจั่งซี้นะ <laughs> นี่แหละวันนี้บ่ แม่นบวชมาโกนหัวห่มเหลือง จิตใจก็บ่ได้ฝักใฝ่ในธรรมคำสอนของพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย บ่มีโอกาสได้เป็นพระเด้พวกจั่งซั้น บ่หนีออกมา บ่ตัดออกมานะ ไปคุก เอาโยมนำหน้า เอาประเพณีนำหน้า มันอ้างบุญนั่นแหละบาด หมอลำไปลงวัด เนื่องในงานอะไรล่ะ ฉลองพัดยศท่านพระครู เพิ่นนะ <laughs> เอาหมอลำไปเล่นในวัด พระไปจ้างฉลองอิหยังล่ะ ไปจองเขาไว้ เขาหามื้อให้ ฉลองโบสถ์นั่นนะ โอ้ยเนาะ แม่ออกพ่อออกก็มักติละบาดได้ดังใจเจ้าของ นั่นเห็นบ่ เอาความคิดของฆราวาส เอากามคุณทั้งห้าเข้าไปครอบงำสถานที่วัดวาอารามเบิดนะ ผู้บวชเข้ามาก็บ่ได้ศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัตินำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา บวชเข้ามาตามประเพณีซื่อๆ ฉันเช้าแล้วก็เอน ฉันเพลแล้วก็นอน บ่ายๆ มาก็เล่นมวย วันที่ 15 16 ก็ฝันเลขให้โยม นอนแล้วบาด ได้มาแต่ไสล่ะ โอ้ย หลวงพ่อมันฝัน <laughs> ซื้อเลขคุมื้อนั้นมันบ่ได้แล่นซื้อคือเก่าเนาะ แต่ก่อนยังมีคนถือโพย เจ้ามือหวยย่างเข้าในวัดไปหาซื้อเลข ขายให้พระ ไปขายให้พระมันขายดีติล่ะ พระมีเงินซื้อเลขกัน บางหม่องเจ้าอาวาสมักซื้อเลข บัดเขาไปขายเลขอยู่วัด แต่ละวีคได้เป็นหมื่นเนาะ พระหลายๆ รูป ตั้งแต่เจ้าอาวาสซื้อก็หลายเติบแล้วบัด เฮาบัดมักจั่งซั้นเด้ล่ะ ใกล้เลขสิออกไปรับเอาพระเพิ่น ไปบังคับเอาผี อยู่หม่องมันเข็ด เพิ่นว่าหม่องนี้มันเข็ด พาพระไปนั่งส่องเอาเลขเอาเบอร์ <laughs> เห็นบ่ สมัยแต่กี้ พี่น้องมันสิมายาม บ่ไปหาครูบาอภัยบ่ บ่ได้ไปดอก อัน ขอคาถานำเพิ่นมาแหน่เด้อ มันสั่งความมานำหมู่ ขอคาถาเพิ่นนำเพิ่นมาแหน่เด้อ คาถาส่องเลข คาถาส่องไฮโล <laughs> มันอยากรวย จะไปเล่นไฮโล โอ้ย กูบ่ให้มึงดอก กูส่องมาก่อนมึงแล้ว ส่องเลข ส่องไฮโล ส่องจนบ่มีอิหยัง เหลือแต่เป็นฆราวาสพุ้น <laughs> มีแต่ฉิบหายวอดวายเท่านั้นแหละ ไปส่องเลขส่องไฮโล คาถาม่วนบ่นี่วะ อย่าเอาไปวะ บอกมันเด้อ คาถาม่วนกูบ่ให้คนดอก ว่าซั่น กูส่องมาก่อนล่ะ คาถาม่วนกูมีมาก่อนแล้ว ว่าซั่นดอก บ่หาแต่มาบวชเด้ ว่าซั่นดอก มันบ่ร่ำบ่รวยดอก อย่าไปหาเฮ็ด บอกมัน ว่าซั่นดอก คันพี่น้องมาก็จะมายืมเงินเฮา <laughs> พ่อใหญ่หนึ่งมายืมเงินนะพี่น้อง โอ้ย อาตมาบ่มีเงินเด้ลุงเอ้ย ว่า บ่มีดอกว่า จะเอาเงินไสมาให้ เป็นพระบ่มีเงิน มีบาทเดียวเนี่ย แม่นบ่ ยามไปหั้นไปนี่ คือได้ไปหั้นไปนี่ ไปเมืองนอกเมืองนา ขึ้นเครื่องบิน ขึ้นหยัง คือได้มีเงินไปหั้นไปนี่ คือมีรถ โอ้ย เขาซื้อรถมาให้ก็ยังมีรถ โยมก็ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ก็ยังได้ไป ถ้าอยากฮู้ว่าอยู่นำกันมาได้จักเดือนว่าเฮามีเงินบ่มีเงินก็ดี ว่าซั่นดอกแน่ เขามองว่าเฮามีเงินเด้ คนทางนอก เขาบ่เชื่อเลยว่าพระบ่มีเงิน เพราะว่าพระทั้งหลายที่เขาเห็น เขาพ้อ เขาคลุกคลีมาน่ะ คือพระมีเงินน่ะนะ บวชไปก็พอได้เงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็มี บวชไปพอได้เงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็มี สิ่งของเป็นหมอนเป็นสาด โอ้ย บอกนี่ก็ คุที่เขาไปถวายเป็นไทยธรรม ลูกหลานเที่ยวไปเอาอยู่เรื่อย ปืดของใช้แล้ว สบู่ยาสีฟัน จั่งซั้นก็มีบวช ของบวชตามประเพณีซื่อๆ บวชเลี้ยงชีพเจ้าของซื่อๆ บวชตอนเฒ่า บวชตอนลูกเมียบ่เอาแล้วก็มี บาดอยู่บ่ได้ไปบวช <laughs> เลยอาศัยพุทธศาสนาพอได้กินไป เลี้ยงชีพเจ้าของไป ลูกเมียตายหนีจาก ลูกหลานบ่เบิ่งเอาก็ไปบวชตอนเฒ่า ตากข้าวแห้งขาย ไปบวช ลูกเมียบ่เบิ่งเอา อยู่บ้านอยู่เฮือนบ่ได้ ประพฤติตัวอิมลักเกเรเสเพ เขาก็ไล่ไปบวช บวชก็บ่สร้างอิหยังแหล้ว นั่งสูบยาเบิ่งควันอยู่หั่นติ 5 โมงมาก็ตีกลองเพลกินข้าวกันตั๊ว ค่ำมาก็ซงนมซงโอวัลตินกินเท่านั้นตั๊ว มื้อใดยังกินแม่ออกไปจังหันบ่หลายก็ออกมาหาซื้อ อันตำส้ม ซื้อลาบไปซั่นแหล้ว ออกเงินกันติละบาด มาทันสิออกจักบาท มาทันสิออกจักบาท บ่ไปเองก็เอิ้นเด็กน้อยไปแล้ว เฮาเห็นมาเบิดของม่วนหมู่นี้นะ เป็นจั่งซั้น คือเฒ่าหนึ่งลาว แต่ก่อนลาวเป็นนักดนตรี เป็นมือกลองอยู่วงดนตรีดังในเมืองอุบลพู้นเด้ ลาวเป็นคนมักลัก มักเล่นการพนัน มักลักจักรยาน ลักหม้อ ตะเกียงแก๊ส มักก๊อกๆ แก๊กๆ มักลักนะ พอได้ไปขาย 10 บาท 20 บาท 100 ก็พอได้ไปเล่นไพ่เล่นหยังไป เหล้าลาวก็บ่กินเด้ แต่ว่าลาวเป็นคนมักลัก ลักแห ลักมอง <laughs> ลักของไปจั่งซั้นนะ เขาเลยเอิ้นเอาสิง สิงห์อ่อง มันไปบวชเขาก็เอิ้นครูบาสิงห์อ่องคือเก่า สิงห์ก็บ่ตกเสียไปอีก ครูบาสิงห์อ่องเป็นตาอยู่อยู่บ่ <laughs> ครูบาสิงห์อ่อง <laughs> <laughs> ดียังมีครูบาตั้งหน้าอยู่ ครูบาสิงห์อ่องอยู่ นี่ว่าสำคัญในเรื่องของมันวันนี้ก็ได้ ผู้สิบวชเข้ามาก็มีความศรัทธามั่นคงในการประพฤติปฏิบัติในธรรมในวินัย มันบ่ธรรมดาเด้ การมั่นคงในธรรมในวินัย บ่ต้องไปดีไปเด่นไปอวดไปอ้างอิหยังดอก เพิ่นห้ามอิหยังอย่าไปเฮ็ดนั่นนะ เพิ่นอนุญาตอิหยังให้เฮ็ดเท่านั้นเด้ มีเท่านั้นนะ เฮ็ดให้มันดีพร้อมแน่เพิ่นอนุญาตนะ เฮ็ดสม่ำเสมอ ขี้คร้านก็เฮ็ด ขยันก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ตามอำเภอความอยากเจ้าของ บ่ได้ตามอำเภอใจเจ้าของ มันยากเติบเด้ คือบวชเข้ามาในพุทธศาสนา เฮาอยู่นำครูนำอาจารย์ โอ้ย บางเทื่อเพิ่นใช้ ศึกษาครูบาอาจารย์นำเรื่องเดียว เบิ่งสีหน้าสีตาเพิ่นก็ฮู้จักก็ได้ว่าเพิ่นสิใช้เฮาว่าซั่นซะ เพิ่นบอกกันไปลอยๆ ฮู้จักแล้วว่าเพิ่นสิให้เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ต้องได้ออกสื่อซ้ำว่าซั่นซะ ฮู้จักแล้วว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทีหลังที่บอกคือเคยไปอยู่นำหลวงพ่อเพิ่น เฮาไปอยู่นำเพิ่น กุฏิก็เพิ่นสร้างให้อยู่ บิณฑบาตได้อยู่ได้กินนี่ก็ย้อนว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเบิกทาง บุกเบิกมาก่อน บ่อึดบ่อยาก ก็สังเกตเบิ่งว่ายามหลวงพ่อบ่อยู่จั่งซี้ ญาติโยมก็เบาลง มาจังหันก็ดี คิดได้ หม่องฉันน้ำปานะอันเป็นหม่องกุฏิมุงหญ้า พวกเอานี่ละ แผ่นผ้าเขียวๆ นี่ละ มาเย็บใส่กัน ม้วนขึ้นยามฝนบ่ตก ม้วนขึ้นมัดไว้ข้อสองหั่น รอบด้านเลย พอลมได้พัดได้หยัง บัดยามฝนตกก็เอาลงนะ เฮาไปอยู่หั่น ยามฝนตกยามกลางคืน คือจั่งเฮาบ่ได้เอาลงไว้ยามค่ำ ยามเช้ามาทำวัตรเช้า มาเอาลงเรียบร้อย เอ๊ะ เห็นอยู่หลายเทื่อหลายคราว ไผมาเอาลง ถามหมู่นำเพิ่น หมู่นำกันนี่ก็บ่มีผู้ใดมาเอาลง อ้าว แสดงว่าหลวงพ่อเพิ่นมาเอาลง ถ้าบ่เอาลงก็เปียกติล่ะ เปียกหม่องนั่งสาดก็ในศาลาน้อยหมู่นั้นแหล้ว พอแต่บ่ว่าได้เอาลง เฮาคิดได้เด้ว่า โอ้ เฮาได้แบ่งเบาภาระครูบาอาจารย์แล้วเด้ บาดนี้ เห็นหม่องแล้วนะ นี่ละหม่องนี่ละ หม่องสิแบ่งเบาภาระเพิ่นได้ว่า หม่องหนึ่งละว่า มื้อนั้นฝนตกแล้ว ฟ้าลมมา ฟ้ามาแต่กุฏิพุ้นแหล้ว ก็สิมาเอาลง มาพ้อหลวงพ่อเพิ่นกำลังเอาลงอยู่คือกัน ว่าซั่น ก็เอาลงซอยกันกับเพิ่น หลังจากมื้อนั้นมา ฟ้าตกลมมากลางค่ำกลางคืน เพิ่นบ่มาเลยนะ เพิ่นว่ามีคนเฮ็ดแทนเพิ่นแล้วนะ เพิ่นก็บ่บอกว่ามาเฮ็ดแทนมึงเลยก็บ่ว่านะ เพิ่นก็สิเบิ่ง หมอนี่มันรู้จักแล้วเว้ยว่าเป็นจั่งซี้ ก็มีแต่เรารับหน้าที่มาเอาลงบาด ถ้าฝนตกลมมานะ นั่น บางอย่างมันเบิ่งเราอยู่หั้นล่ะ ครูบาอาจารย์ก็บ่แม่นเรื่องเล่นเด้ ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ได้โง่กว่าเราปานใดเด้ ข้างในเพิ่นบ่แม่นธรรมดาปานใดเด้ ผู้ปฏิบัติ ผู้ภาวนา เฮ็ดนำธรรมของพระพุทธเจ้า <laughs> บ่แม่นธรรมดาปานใด ผู้ฝึกสมาธิ ผู้มีการภาวนา เบิ่งลมหายใจเข้าออก เบิ่ง เบิ่ง พิจารณาเบิ่ง เฮาคือกัน โอ้ ถ้าบ่มีครูบาอาจารย์คอยกระตุ้น คอยอันนี้ให้ เปิดโอกาสให้ เฮายังเลาะแหละ บ่เป็นอันเป็นงาน บ่ได้เรื่องได้ราวอยู่ บ่ธรรมดาปานใดเด้ สิเอาหยังล่ะมา ขนาดควายมีเจ้าของ มีเชือกผูกบังคับให้เขาคล้องเขาห้อง มันก็ยังหลวงยังเปิดอยู่จั่งซั้น มีแต่เขาเอาไปฆ่าโรงฆ่าสัตว์เท่านั้นแหล้ว แม่นบ่ แม่ใหญ่ตึง สิเรียกว่าเฮ็ดหยังเนาะ บ่มีประโยชน์เนาะ บ่ดีขึ้นมากว่าเก่า ได้โอกาสแล้วก็บ่รับโอกาสนั้นดีขึ้นมากว่าเก่านะ มื้ออื่นนี่ก็จะมาบอกเขาแล้วบ่ที่พวกมานี่ บอกเบิดเลยบ่ บอกยายเหียน บอกยายเหียนนะบ่ โอ้ จัดหนักจัดเต็ม อีตึงนี่ มะยังภันเต <laughs> มื้ออื่นนี่ ไอ้เรื่องนี้มันเคยมีตัว เพิ่นไปถวายสังฆทานกับเมียเพิ่น สังฆทานกับเมียเพิ่น พอได้คุยเข้าอกเข้าใจกับพระแล้วก็ มาสิพาถวายสังฆทาน ไปกับเมียสองคน ได้เครื่องไทยธรรมไป คู่เหลืองไป อิมานิ เพิ่นเมียบ่ว่านำ เหลียวเบิ่งหน้าผัวเพิ่น คิดในใจ โอ้ ต่อหน้าพระเจ้าพระสงฆ์มึงก็ยังบ่ไว้หน้ากูตั๋วนี่ <laughs> ผัวก็เหลียวเบิ่งหน้าเมีย คือบ่ว่านำก้นกู สิว่า ขึ้นใหม่อีก อิมานิอีก เสียงดังกว่าเก่า นั่นน่ะก็เสยอีก แถมถลนตาใส่พร้อมนะ บ่ถืกใจแล้วนะ โอ้ย ผู้ผัวก็อารมณ์บ่ดีคือกันแหล้ว ทีแรกว่าแต่เมียบ่ค่อยยิน คันเสียงดังขึ้นมาแล้วก็บ่เฮ็ดนำ แถมมาถลนตาแบบบ่พอใจใส่อีกนะ เทื่อที่สามขึ้นมาก็ อิมานิ ว่าซั่น เมียก็สูนขึ้น บักสุกนี้ <laughs> ผัวมันชื่อสุกนะ เมียมันชื่ออีมานะ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้จักความหมาย นี่แหล้ว เข้าวัดก็บ่ฮู้เรื่อง <laughs> ปฏิบัติธรรม คันบ่เห็นธรรมเป็นจั่งซั้นล่ะ อ้าว